ตอนนี้เรากำลังเดินทางเพื่อจะเข้าไปหมู่บ้าน แถวแถวไอ้อันนี้เนาะไอ้ฝ่ายเขาเอิ้นนี่ยังวะ
ทาง ขึ้น
ทางขึ้น
เขาวิหาร
ทางขึ้นเขาพระวิหารไอ้บ้านนี่ยังเกาะสแลนสแลนนี่แหละ
อ่า
เรามีรถพี่ๆทหารนำหน้านะครับอันนี้รถอาร์มลอนนี่ครับผม
นำขบวนไปแล้ว แล้วก็
อาร์มลอนนี่แล้วก็คันที่นำหน้าก็จะเป็น
บรรทุกยังอยู่ข้างหลังหลาย รถทหารเลย
รถทหารครับที่จะพาขึ้นไปจุดที่ต้องการนะครับเด้อ สวัสดีครับมือนี้มาอีกแล้วครับน้ำยาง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  ไทยนี่รักสงบแต่รบไม่ขาดครับถึงเขาสิถอยออกไปแล้วในพื้นที่ไทยก็สร้างแต่ว่ากองกำลังยัง อยู่แนวชายแดนอยู่พี่ๆทหารยังอยู่แนวชายแดนอยู่มื้อนี้เฮาสิขึ้นแถวเขาพระวิหารครับมื้อนั้นเฮาไปที่สุรินทร์มื้อนี้เฮามาศรีสะเกษก็ได้พี่ๆเพิ่นมาแล้วทีมงานมา แล้วก็น้ำแล้วก็นำทีมโดยทีมงานพี่เสี่ยป้อเหมือนเดิม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสี่ยป้อแล้วก็อาร์มรอนนี่ได้น้ำได้ยางมานะก็ยางครับทีมงานเฮาได้ยาง อันนี้ก็ยาง อันนั้นก็ยาง อันนี้ก็ยางอีกอันนี้น่าจะเป็นเพิ่นอยู่ศรีสะเกษแถวนี้เห็นผมพูดแล้วเพิ่นก็มาซอยนี่แหละครับคนไทยไม่มีใครขอความช่วยเหลือหรอกครับ แต่ว่าน้ำใจครับผู้ใดสิว่าหมู่ผมสร้างภาพกะเอาเด้อครับเฮ็ดตามในเด้อภาพดีๆอ่ะบ่แม่นมีแต่สิคอมเมนต์ตีเตียนชาวบ้าน เฮ็ดไปเลยครับความดีบ่ต้องรอเพราะว่าผมเฮ็ดชั่วก็หลายแล้ว แม่นบ่ตากล้อง
แม่น
ผมเฮ็ดความดีบ้างครับเพื่อสิกลบเกลื่อนความชั่วของผม บ่เฮ็ดไปโลดครับความดีก็คือ ใครที่จะว่าเราสร้างภาพยังไงก็ช่างครับแต่ภาพที่เราสร้างให้มันเป็นภาพที่ดีๆก็พอ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารอีกครับมื้อนี้เดินทางมาเกือบ300กิโลครับจากอำเภอชุมพลหมู่เสี่ยป้อก็มาจาก ขอนแก่น เดินทางมาไกลมากแน่อ้ายเราอยู่ศรีสะเกษติดต่อกับผมมา ศรีสะเกษ เบิ่งทีมงานเสี่ยป้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเฮียตั้มนะครับ
ครับผมไอเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ๆกันไหม
ก็ประมาณ80 โลครับ
อ๋อเอามา
แต่ว่าก็อยู่ในตัวจังหวัดผมติดช่องสงามครับ
อ๋อเอามาหก
อยู่ติด
เอายางมาหกล้อ
เอาหกล้อนึงครับรถปิกอัพแดงแต่ว่าท่านเบิร์ดดอกเพราะว่า อยากมันมีรถสองอีกนะครับ
อ๋อแต่ยินข่าวแว่วๆว่าเสี่ยอาร์มสิพาไป
มีก๊อกสามอีกแล้วเนี่ย
มีก็สาม
สวัสดีครับ
มันมีก๊อกสามอีกแล้วเนี่ย
7 จังหวัดไปให้ครบ
ไปใส่ก่อน
ว่ะ
เอาดิล่ะ
เจ็ดจังหวัดไปครบ
อุบล ช่องบก เพราะว่าเขาขอมา
ไป เมื่อใดอีก
เดี๋ยวต้องรอ
กลับไปตั้งรับจากมือสองมือกัน
โอเค
ต้องบกก็เห็นประกาศลงอยู่
ช่องบกต่อมื้อนี้เฮาสิขึ้นเขาแถวเขาพระวิหารแม่นบ่
แมนเขาไปอยู่หารหมู่บ้านภูมิสลอน
อ
เดี๋ยวเขามาหับ
ยู่โรงเรียนภูมิสลอนเลยบ่ครับ
แมน
อยู่ในโรงเรียนแม่นบ่นี่ที่เฮาสิไปมอบ
อ้ายฮู้บ่
ก็นี่มันกระทั่งขึ้นเลย
พอดี
อันนี้เพิ่นก็อยู่นี่
อยู่นี่แหละ
เนี่ยอยู่ทางขึ้นเลย
พอดีน้อง ของแฟนเอ้ยน้องของหลานผมเพิ่นสอนอยู่ในโรงเรียนภูมิสลอนนี่แหละ
อ๋อ
เป็นครูนะอยู่นั่นแหละ
เพิ่นบอกให้จอดถ่าอยู่คุ้มสลอนเดี๋ยวเพิ่นสิลงมาหับแล้วก็พาเอาไปให้
อ๋อ
เอาแต่เขาเอาไปโรงเรียนหรือไปค่ายทหาร
โอเค เสียงโทรศัพท์นะ
เขาเอาไปหมองค่ายเขาพุ่นล่ะ
อ๋อนั่นแหละไปเฮาขึ้นตอนไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะว่า ถ่ายรูปให้นะ ถ่ายรูปให้หน่อยมาไปมาเดี๋ยวป้อเดี๋ยวอามาถ่ายรูปก่อน
มาถ่ายรูปก่อน
นี่ถ่ายมันเห็นหมู่รถหมู่หยังนำ
ถ่ายรูปก่อนหมอมา
ไปเฮา ทีมงานสร้างภาพเฮาต้องถ่ายรูปก่อน มันสิมีคนเอาอะไรตั้งอะไรตั้ง
ถ่ายรูปครับพวกเราถ่ายรูปครับ
ได้ก็สร้างครับอันนี้เฮาเฮ็ดให้เขาเบิ่งเฮาเฮ็ดให้เขาเบิ่งภาพดีๆมามาโลดภาพดีๆสร้างไปเฮาเฮ็ดซัวมาหลายแล้ว ตอนนี้เฮากำลังเดินทางเพื่อจะเข้าไปหมู่บ้าน แถวๆไอ้อันนี้เนาะไอ้ฝ่ายเขาเอิ้นนี่ยังวะ
ทางขึ้น
ทางขึ้น
เขาวิหาร
ทางขึ้นเขาพระวิหารไอ้บ้านนี่ยังเกาะสแลนนี่แหละ เรามีรถพี่ๆทหารนำหน้านะครับอันนี้รถอาร์มลอนนี่ครับผม
นำขบวนไปแล้ว แล้วก็
อาร์มลอนนี่แล้วก็
บรรทุกยังอยู่ข้างหลังหลาย
คันที่นำหน้าก็จะเป็น
รถทหารเลย
รถทหารครับที่จะพาขึ้นไปจุดที่ต้องการนะครับเด้อไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องมาม่าชุดไอ้
ยาทากันยุง
นกันยุงน่ะรถทหารพี่ๆเพิ่น นำหน้า
แล้ว
แล้วก็ทีมงานเราจะอยู่ด้านหลังนู้นหกล้อ โอ้อยู่ไกลอยู่พี่น้อง มาหลายชีวิตอยู่เมื่อนี้ สิ่งถึงเขาจะถอนกำลังล้นออกจากแนวชายแดนของไทยไปแล้วแต่ว่า
พวกนี้
ทหารก็ยังอยู่
อย่าไว้ใจพวกนี้
อย่าไว้ใจ พวกพี่ๆทหารก็ยังอยู่
ตึงเครียดนะ
ตึงเครียดครับตึงเครียดคือเรา
เรามาอยู่เขามาอยู่ในสถานการณ์
แต่ว่าเขายังไม่ได้ถอนกำลังนะครับแต่เขาถอยออกจากเขตชายแดนของไทยเฉยๆเขาสู้ต่อไปครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วย
แมน ลุย
ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาถึง ตรงเขตพีพีทหารต้องเข้าไปแล้วครับพี่น้อง แล้วก็นำทีมโดยรถเรา มา นี่ครับสมทบกันตรงนี้ นี่ตอนนี้เขากำลังมาหอดตรงนี้คือถ่ายได้นะครับถ่ายได้เราไม่ได้เข้าไปตรงฐานทัพเพื่อสิขนย้าย เขาเรียกว่ายังวะ สัมภาระ
ครับเสบียง
เสบียงเพื่อจะเข้าไปหลังจากนี้ผมสิของดไว้ซ้ำนี่ละแล้วก็สิปิดคลิปตรงนี้เลยก็คือไม่เข้าไปแล้ว เพราะว่าเฮ้ยเข้าไปดิ
เข้าไปแต่ถ่ายไม่ได้
แมนโอ้กูก็บอกว่าของปานใดตอนนี้
เขาปิดเป็นความลับ
พี่ทหารกำลังซอยกันเคลื่อนไปโอโมซอยเพิ่น นี่ทายอย่างเดียวเลยเป็นความลับเพื่อจะขนเข้าไปนี่มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ รถน้อยสิเขาบ่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ข้างในเข้าไปลึกมากแล้วก็ เฮาบอกบ่ได้คือเพิ่นบอกกันล่ะ
เก็บเป็นความลับ
ครับ สุดยอดมากเลยครับ
แต่
ทีมงานเฮียตั้ม
ผมขึ้นไป จังครับจังคือกันไอ
ซ่อมเพื่อนแน่เนี่ย ย่งอ่ะก็นี่ซ่อมเอ้า
มอยปลีปึ๊กมอยปลีโม โม แบบนี้เราเสยเลย เราเสย ถ่ายรูปไปนะเห็นผู้หนึ่งแล้ว สัมพ่อคอยบ่ได้เป็นทหารเนาะไอ้ ผมขอถ่ายรูปกูเจ้า
โอ้
เรียก ถูกคู่อีหลีตัวนี้
หนึ่ง เป็นหนึ่งครับ
ไปสิได้ว่า
สัมพ่อคอยบ่ได้ติดทหารนะ นี่คือบรรยากาศ
เออเอาไปขึ้นไปเลยขึ้นไปอ่ะ ไปขึ้นไป
โอ้ยโอ้